มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าโครงการ Work and Holiday Visa เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าอยากไปเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในคลิปนี้นะครับผมก็คือดูคลิปนี้ที่เราจบเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างที่จำเป็นเอาหลักๆที่จำเป็นนะครับผมสำหรับคนที่พลาดไปหรือว่าสนใจที่อยากจะมาเข้าเนี่ยในปี 2023 เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็ จะมี 3 อย่างหลักๆนะครับผม3อย่างหลักๆ3อย่างหลักๆที่ต้องเตรียมนะครับผม 1 ก็คือ ต้องเช็คก่อนเลยว่าอายุของเราเนี่ย 18 ถึง 30 ปี ก็คือต้องไม่เกินนี้นะครับผมที่จะเข้าโครงการนี้ได้เพราะโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ประหยัดงบประมาณที่สุดแล้วในการที่จะไปทำงานที่ Australia ไปเที่ยวที่ Australia หรือว่าอยากจะไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้นะก็ไปหาสมัครเอาได้ โอเค อายุ 18 ถึง 30 ต้องจบป.ตรีนะครับผมป.ตรีจะเป็นมหาลัยอะไรก็ได้นะครับผมจบป.ตรีอย่างที่ 2ครับผม เงิน 5,000 Australian ดอลลาร์นะครับผม 5,000 Australian ดอลลาร์ก็ตกประมาณ 120,000 บาทนะครับผม แล้วก็อย่างที่ 3นะครับผมอย่างสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมเป็น English Cert ครับผมก็คือ ผลภาษาอังกฤษของเราใช้อะไรได้บ้างนะครับผม English Cert ส่วนมากก็จะเป็น IELTS IELTS ใช้ผลที่ 4.5 ครับผม เต็ม 9 นะครับผมก็คือ overall ไม่ว่าจะฟังพูดอ่านเขียนอะไรก็ตามออกมา overall ให้มันเกิน 4.5 ก็คือไปได้เลยนะครับผมผลมีผลประมาณ 2 ปี สอบ 1 ครั้งก็กดได้ประมาณ 4 รอบนะทุกคน แล้วก็ เป็น PTE อีกอันหนึ่งที่เขาฮิตกันนะครับผม PTE ก็ต้องการคะแนนที่ 30 นะครับผมเต็ม 90 สองอันนี้ก็ ประมาณนี้หลักๆที่เห็นคนทุกคนเขาฮิตกันนะ แล้วก็จะมีอันอื่นอีกก็จะเป็นไงวะTOEFL ก็จะมี TOEFL แล้วก็มี Cambridge Test ก็ลองไปหาดูเอา แต่ว่าหลักๆ เท่านี้ก็ได้นะครับผม จะเป็น PTE หรือว่าจะเป็น IELTS อย่างนี้ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้จบอินเตอร์นะสำหรับใครที่จบหลักสูตรอินเตอร์นะครับผม อย่างเช่นมกรุงเทพหลักสูตรอินเตอร์ หรือว่าแม่ฟ้าหลวงอินเตอร์ หรือว่า ABAC อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นจุฬาหรืออะไรเงี้ยครับที่เป็นเรียนอินเตอร์พวกนี้ได้หมดเลย ก็คือ English Program อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช้ภาษาอังกฤษ 2 ปีในการเรียนการสอนนะ ก็คือใช้แทนได้เลย ถ้าหากว่าเรามีผลอันเนี้ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องสอบพวกนี้ โอเค แล้วก็เอกสารที่เหลือก็จะเป็นพวกเอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชนพาสปอร์ตพวกเนี้ยเป็นปกติเอกสารปกติ ก็ไปหาดูเอาได้ตอนที่จะกดนะครับผม แต่ว่าหลักๆ checklist 3อันใหญ่ๆ ก็คือต้องมีให้ครบนะครับผม เตรียมไว้ก่อนที่จะกดโควต้าต่อไปนะครับผม การที่เราจะกด2รอบนะครับผมก็คือเนี่ยเอกสารที่บอกไป 3 อย่างก็คือเตรียมไว้ให้ครบสำคัญอีกอย่างก็คือโชคเน็ตคอมมือถือก็ได้เห็นบางคนกดในมือถือก็กดได้นะครับผมได้หมดเลย ก็ลองศึกษาเอาดูขอแค่มีเท่านี้แล้วก็ ลองกดดูครับทุกคนขอให้กดได้ เพราะว่าถ้าหากกดได้แล้วได้โควต้าได้อะไรแล้วเนี่ยไม่มีอะไรยากแล้วทุกคนก็เตรียมเอกสารกันได้แน่นอน ขอให้กดได้ครับผม ครั้งที่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นปี 2023 แต่ก็น่าจะเป็นเดือน 6 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 9 เดือน 10 ประมาณนี้นะครับผมครั้งต่อไปที่จะเป็นปี 2023 ก็ขอให้ทุกคนกดได้กดโดนกดให้ดีกดให้ได้นะครับผม แล้วก็จะเป็น Australia หรือนิวซีแลนด์ก็ได้ หวังว่าทุกคนจะกดได้ครับผมเอกสาร ง่ายๆ แค่นี้กดได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมีคำถามอะไรสงสัยฝากไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะเหมือนเป็นคลิปที่มาบอกเพื่อนๆเงี้ยครับก็คือ สมมติเพื่อนๆสนใจก็เอาคลิปนี้ไปดู จบต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมตามนี้ได้เลย ไปแล้วสวัสดีครับ